กล่าวสวัสดีพ่อแม่และพี่น้องชาวไทย วันนี้เรามาพบกับ <laughs> ชื่อเด็กชื่อใช่ไหม Five Nights at Freddy and Undertale แต่ Five Nights Freddy แม่งเขียนผิด <laughs> ยังไม่เปลี่ยนที วันนี้เรามาทำอะไรเหรอ เรามา search ชื่อตัวเองโดยไม่แปลเราไม่เปลี่ยนภาษากันนะ เออพอดีไปเจอคลิปหนึ่งมาก็อยากลองทำบ้าง ก็จะมาลองดู โอเคนะ ตอนนี้เราจะมา search หาชื่อตัวเองกัน ชื่อพิมพ์ใหญ่หมดเลย พิมพ์ใหญ่เกือบหมดทั้งตัว อันเขียนไงแล้ววะอ๋อเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อจำได้ว่าเคย search ไปทีหนึ่ง นี่ก็ชื่อชื่อของเราที่เดิมไม่แปลภาษา แล้วเรามาแปล จงฟังมันพูดว่าอะไรซีดิจงพูดมา
แรรือกือกำพับซัม
แหล่หรือพือกำพับซ้ำ เอาใหม่ดิ
แรรือกือกำพับซัม
แหล่ลือพือกำพับซ้ำ เอ้ยยากจังวะ อ่ะมาฟังเป็นภาษาอังกฤษ
A O S, the race for the bundle paw.
เดี๋ยวพูดชัดๆดิ
A O S, the race for the bundle paw.
เอนูแลจูส and the wonder พอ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  อะไรวะ ระหว่างสองอันนี้อันไหนดีกว่า เม้นข้างล่างก็ได้นะ ตามใจคุณถ้าเม้นก็เม้นตามใจ ฝากกดไลค์ไม่ต้องแชร์หรืออะไรก็ได้ ถ้าอยากจะบรรยาย <laughs> ไม่ใช่ละถ้าอยากจะเริ่มสนุกก็ ชงจะแชร์ก็ตามใจคุณเลยไม่ไม่ไม่ได้ ตอนนี้ไมค์ช็อตก็ต้องขออภัยกันทุกคนนะครับไปแบบนี้ แล้วต้องลาไปก่อนนะครับ
แรรือกือกำพับซัม
ชอบเล่นวะ
แรรือกือกำพับซัม แรรือกือกำพับซัม แรรือกือกำพับซัมแรรือกือกำพับซัม